เสนอนิยายการแสดงเรื่องมนต์รักปฏิทินครับ มันพี่เรือนั่ง เจ้ากลัวน้องเป็นแต่พวกก่อนตายคนเราอย่าทำลายตัวเองน้องบาป นี่ผมเครียดอะพี่เครียดก็เครียดเดี๋ยวกู ร้องเพลงให้ฟัง พี่หนุ่ยเลยจ้าครับ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนจุดเป็นแดนเซอร์เป็น โตโยต้ามาเดี๋ยว ก็อยากติดเอาไล่วันกู รู้เรื่องอะไรแต่แรกไงคำควมกวางยักษ์ ทำใจอะไร จริงเพราะฉะนั้นต้องรู้กัน นี่มึงก็คิดกันก็ตอนนี้มึงมีลูกมีไรแหลมต้องดูแลนะเข้าใจไหมลูกกูไม่ครบแล้ว ใช่ประจานโป ประจานคือนั้นเราทำงานกับเมียกูไปอบรม หมอว่าทำงานกับเมียกับป้องกันมั้งไอ้ใช้ตุงยางก็แจกไง กูมาตึงจัดการทำงานกับเมียท่วมตุงยางอนามัยเปิดทุกตองอันเนอทำงานเจ็ดกี่กรานปาไปตุ้มกูตั้งไว้ใต้เตียงอ๋อตุ้ง ลูกเบาไม่รู้มาแต่ไหนว่าเจ้าก็วิ่งเล่นเกยบกันใต้เตียงกู ปอบตื้อลาลาไปหน้าร้านนุ่มจีน อยากคนเตือนทั้งหมู่บ้าน มาเว้อคนกลางเรือว่ามาแลกกราบไก่ปอวะ เด้ไก่ปอเราหลอกกราบเด้วะ นู่เปื่อนบายอกันดีไตเลยกูบายอเพื่อร้อยนาดินนุ่ยนาจนโยจนไก่ข้อตุ้นแล้วนะ โยจนไก่พลัดเบยแล้ววะ บัดจี้บัดจี้ บัดจี้ตาย แต่เมียกูเหลืองป่านเนี่ยถึงก็ไม่แค่พูดทำใจได้ป่านปิงหันไม่กวาดนี่ยาโดดจะมันโยได้ปลื้อ ไม่เรียบร้อยเลยพี่หนุ่ยไม่เรียบร้อยไร เมียมึงอันแหละทำใจอะไรตุกสิ่งตุกอย่างจุนเม็ดไม่ได้เก็บ อันคือนั้นกูนอนกับมันมึงเคยเลยก้าวนอนตีเป็ดยกขึ้นเลยว่าเจ้าควันพรมทุนเลย ควันพรมทุนควันพรมทุนเล็กไม่ใจจ๋าเลยกู ฮันเตะตำปลื้อหรือป้าเตนอนจักตากไม่เลยก็ไม่พบในปลอกม้อนกันเลยแหละไม่พบ เห็นยังในปากอันนี้เพิ่งพบเลย พบผู้โดยกูเพิ่งพบเลยตอนที่เมียเกิด เจยออกมาพร้อมลูก ตั้มก็ไปปลื้อแก่กวนนั่นแหละ บ้ากันนั่นนู่นแหละ ล่ามอก มึงมันทำงานปนี้ไม่ได้เหลืองจริง ไปไหนก็ไม่ได้เมียบังคับโอ้ไม่กูต้องเป็นนักบอลเว้ย เมียบังคับให้เป็นนักบอล เป็นนักบอลเพื่อว่าเจ้าเป็นนักเตะ ใช่ส่งลูกไง วันเย็นเป็นนายประตูทำเลยรับลูก ลูกบอลลูกกู เมียใจ แล้วเบื่อกันจริงว่าเจ้าบ้านเมืองเราตอนนี้พอรถแล้วติดไอ้จริงไม่ต้องเล่นกรุงทิพย์เล่นกรุงดิษเนี่ย กรุงดิษนี่นะ รถติดที่ใต้ในเมือง ไอ้ดีเราแคบๆไอ้ดีเป็นเวลาติด ไอ้น้ำแข็งไงว่าติดไร เวลาน้อยเวลาขับกัน ขับกันนะ จริง วันนั้นกูแคบกะแคบไปส่งลูกโรงเรียน ที่ไปส่งลูกโรงเรียนทำไมอะพี่นุ้ย ไม่ทำไมนี่ แกไปตึงรถชนกันคนเต็มเม็ด กูจะทำพรือหัวกูบาย หัวพรือกวาดกูทำร้องว่า แม่เอ้ย หลีกทางก่อนนะครับ ให้รถผมเข้าไปทีนี้ ให้ผมเข้าไปที มึงเข้าไปเลย ว่าเมียผมนี่ครับ เมียผมตาย หลีกให้ผมเข้าไปทีนะครับ มึงเข้าไปที่เมีย ว่ามึงอกว่าเมีย ก็แล้ว มา รถชนหมาตั้งอยู่ หมาเมียเรา รถชนหมาเมียตั้งอยู่ว่า กูพอเดินหลบปิดหน้าเลย เด้คนบ้าจริง อันนี้พอเดินหลบเพื่อนว่าหลีกนิดนะ หลีกนิด ให้ผัวมันออกก่อน ให้ผัวมันออกก่อนว่ะ ชาติเปรตกันกู เรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่พอจะได้คลายเครียดนะ ชาติหนุกแก่ตายมึงว่าไหมนะ อันนี้หนุก แปลกๆ จริงก่อนหนูก็ แต่ทำพรือ คนเราก็บอกแล้วนุ้ยเอ้ย อย่าท้อในชีวิต นี่นายห้างกอย วีรพันธ์เป็นไหม ที่คอยบอกแล้วว่าหว่างจะมาอยู่ตรงนี้ได้ลำบาก เศษซากเคยเป็นมาหลายอย่าง เป็นมาหลายอย่างนั้น ตั้งแต่ทุกคนนี่เหมือนนายหนังน้องเดียว พี่น้อง ผมหว่างมาเป็นพันนี้ได้ลำบากนะครับ แม่เกิดผมมาตาไม่เห็น คนข้างบ้านใช้ว่าทุ่มแต่ตาไม่เห็น เลี้ยงไว้ทำไมไร ต่อไปหน้าเวลานี้ลำบาก แต่ด้วยความเป็นแม่เป็นพรือๆ แม่ไม่ทุ่มลูกนะครับ ผมก็ได้อยู่มาจนได้เติบโตจนได้ความรักจากแม่จากพ่อ แต่พ่อก็ตายไปเสียแล้ว แต่ถือว่าพี่น้องทุกคนที่มาให้ความรักความเมตตา ท่านเองไม่ถือเล่นผิดเล่นถูก ท่านไม่โกรธไม่เคืองนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไม่รู้จะหาคำใด เข้าบังกะโลกูอิจฉาทุกที
ไม่อิจฉาอะไร